ท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับแล้วก็สสเขต ท่านนายกมาพอดีนะครับเรียนเชิญท่านนายกนะครับท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับแล้วก็สสเขต
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ถือเป็นเกียรติได้มีโอกาสต้อนรับ คุณพิธาสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
ท่านนายกมาพอดีนะครับเรียนเชิญท่านนายกนะครับ
ถือเป็นเกียรติได้มีโอกาสต้อนรับ คุณพิธา
แม่น้อง
เนี่ยใช่ครับสสขยันมาก
มัน
ไปทุกงานเลยอ่ะ
เขา
อุตส่าห์ไว้วางใจนะไม่เขาไม่วางไม่ได้ยังไงมีไอ้สอนน้องด้วย ถ่ายรูปกันอะไรก็ขึ้นตลอดไม่ดีเลยมา
รอบนี้เป็นรอบที่3ครับหมดเวลาอีก7รอบตามมาติดติดเลย ยาวไปครับยาวไป อีก7รอบครับ
ไป
รอบนี้รอบที่4นะครับรอบที่4
ลำวงเหรอขึ้นมาทำไมเนี่ย
สนุกด้วย
ขวาขวาขวา
รอบที่6ผ่านไปครับรอบที่6 14 ครับ ท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับแล้วก็สสเขต ท่านนายกมาพอดีนะครับเรียนเชิญท่านนายกนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ ถือเป็นเกียรติได้มีโอกาสต้อนรับ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับเชิญทางนี้หน่อยครับ ท่านผู้มีเกียรติครับขอความกรุณา รับฟังเสียงจากคุณพิธากล่าวทักทายชาวขอนแก่นและนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศครับ
เอาว่าไงครับขอนแก่น สบายดีบ่ ว่าอีสานยังบ่ได้แค่คิดฮอดหลายๆ วันนี้วันปีใหม่ อยากจะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นและชาวอีสานทุกๆคน มีความสุขความเจริญขอให้ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวและมีกำลังกลับไปทำงานต่อตราบใดที่พี่น้องชาวอีสานบ่ทิ้งคอยคอยก็บ่ทิ้งเจ้า ขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆนะ
ครับขอบคุณคุณพิธาลิ้มเจริญเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาช่วยประชาสัมพันธ์งานถนนข้าวเหนียว
ขอบคุณมากครับขอบคุณท่านนายกมากครับขอบคุณท่านนายกมากครับ
อีกสักครู่เรียนเชิญทุกท่านร่วมเล่นคลื่นมนุษย์กับพวกเรานะครับอีกสักครู่นะครับขอเรียนเชิญครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนะครับที่ขึ้นมาบนเวทีเดี๋ยวเราจะเหมาอีก5รอบนะครับเหมาอีก5รอบ
ผู้ว่าขอนแก่นนะคะ เรียนเชิญคุณพิธาขึ้นเวทีกล่าวให้พรชาวขอนแก่นชาวอีสานนะคะ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับผม ครับก็คงจะขอเวลานะขอเวลาพัก ขึ้นเวฟนะครับ
ขายดีจริงๆค่ะทุกคนสสใหม่ก็ขายดีอ่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
บนเวทีลำวงนะคะสุขีวิถีไทยตอนนี้ว้าวุ่นมากค่ะทุกคนพี่ทีมและก็สสพรรคก้าวไกลอยู่บนเวทีกันค่ะ
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราจะพัก15 นาทีนะครับพักเล่นเวฟมนุษย์นะครับเล่นเวฟ
อีกสักครู่จะเล่นเวฟมนุษย์ไม่ทราบว่าพี่ทิมจะเล่นหรือเปล่านะคะทุกคน ระวังนะคะระวังนะคะระวังนะคะ ไปที่เวทีกลางเลยนะคะ
นักร้องนะครับประธานชุมชนนะครับไปรับกับข้าวนะครับกับข้าวหลังเวทีนะครับเราจะพักกันนะครับ
กุยกุยกุยเวทีกลาง
เพื่อเตรียมการ
เวทีกลาง
ซ้อมเล่นเวฟกันนะครับ
ตอนนี้รู้กันแล้วนะคะว่าพี่ทิมมา
เตรียมตัวกันนะครับ
ขอทางนะคะขอทางนี่ ไปเวทีกลาง
คุณพิธาก็จะเล่นเวฟด้วยครับวันนี้ ขอบคุณนะครับคุณพิธานะครับจะเล่นเวฟกับพวกเรานะครับวันนี้ ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราจะมาพักกันนะครับ ประธานชุมชนแล้วก็ ประธานชุมชนนักร้องเนี่ยแล้วก็นัก นางรำนะครับรับประทานอาหารด้านหลังเวทีได้เลยนะครับ
โอ้ไม่ได้หยุดนิ่งๆอ่ะ
พักผ่อน
ไปเดิน
เดี๋ยวเราจะพักกันนะครับ ครับไปรับข้าวเลยให้ประธาน
พอประชาชนรู้นะคะว่าคุณพิธามาก็มาออกันอยู่อย่างนี้แหละทุกคน ที่แรกไม่รู้นะคะเกิดเซอร์ไพรส์ว่ายังไงคะเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยค่ะ ลิซ่านะคะภัคมล หนุนอนันต์ค่ะ
มันจะวุ่นวายครับมันจะวุ่นวายเอาเป็นว่า ให้ประธานแต่ละคนไปรับมาดีกว่าครับผม
ไปขอไลน์พี่คนนั้นไว้ ไปขอไลน์ หิวน้ำมากทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่ดิมจะไปซ้ายหรือขวานะคะ เรายังไม่ทราบแต่เราต้องไปดักแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าจะเล่นเว็บมนุษย์ไหมนะคะ ไม่ทราบว่าจะเล่นเว็บมนุษย์ไหมนะคะ ต้องรอดูค่ะ แผนเปลี่ยนได้เรื่อยๆค่ะ เราไม่ทรา
ขอบคุณมากขอแนะนำตัวหนึ่งทีหนึ่งสองสามสวัสดีครับเรา
สวัสดีค่ะเบลซิค่ะ
สวัสดีครับมีภูมิ
เป็นยังไงกันบ้างคะแฟนๆน่าสนุกหรือเปล่า ปีนี้นะคะเรามีชื่อว่าเพลงสอยซึ่งก็เป็นเพลงซิงเกิลแรกของเรา ใช่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ว พวกเราก็มาที่นี่เหมือนกันใช่ เราก็แบบว่า แล้วก็ปีนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้มาอีกเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็เลยแบบว่า เตรียมเพลงมาให้ทุกคนแบบมาม่วนด้วยกัน
ปีนี้เรามีเพลงเราเยอะมากต้องบอกก่อนนะครับมีใครคุ้นเพลงเราใน TikTok บ้างไหม คุ้นไหมคุ้นไหมคุ้นไหม แต่เดี๋ยวก่อนมันยังไม่มาตอนนี้
จะขึ้นรถแล้วนะคะทุกคนพี่เอ็มอยากกินลูกชิ้นค่ะ ไอ้โทษที
นี่ล่ะ เพราะฉะนั้นเพลงต่อไปเป็นเพลงซิงเกิลที่สองของพวกเราถ้าเกิดว่าทุกคนร้องได้ก็ฝากช่วยกันร้องด้วยนะคะกับเพลง
ปากเพลงครับผม
พี่เดมใส่น้ำจิ้มไหมพี่เดมแม่ถามใส่น้ำจิ้มไหม
ได้
ใส่
อะไรนะ เราอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวเขาเล่นอยู่แถวนี้ ป๊อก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  ไม่มีอะไรนี่เดี๋ยวปิ้ง เดี๋ยวจ่ายตังค์ด้วยนะ มีเอานี่ลูกเอาดิใช่ไหม เล่นหมูปิ้งอะไร
Alright.
ทานน้ำนะคะทุกคนทานลูกชิ้นค่ะน่าจะหิวนะคะ
และนี่นะคะก็เป็นเพลงของพวกเราหรือว่าเพลงฝั่งเมย์นั่นเองซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็จะมีความ